สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาแกงหน่อไม้ครับ ได้หน่อไม้มา 2 โล แต่ว่าเขาแกะให้พร้อมครับ ซื้อ 2 โลเนี่ย แกะให้พร้อม แต่ว่าผมต้องมาเอาที่ว่ามันแก่ออกครับ ครับ มาคัดแก่ออกแล้วก็เอามาต้มก่อนครับ ต้มน้ำหนึ่งครับ ค่อยแกงครับ เดี๋ยวเราติดตามครับพี่น้อง ครับ หน่อไม้เราต้มเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เราตำครับ ตำแล้วก็มาต้มกับแกงใส่น้ำยานางครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้มะอึครับ หรือฟักทองครับ ฟักทองน้อย เห็ดครับ อันนี้บวบครับ บวบ อันนี้มีผักขะแยงพร้อมครับ นี่ผักขะแยง ผักเน่าครับ หรือชะอมครับ จะใบแมงลักครับ ผักอีตู่ครับ ใบแมงลัก เครื่องแกงก็มีพริก ตะไคร้ หอม กระเทียมครับ เดี๋ยวมาแกงนำกันนะครับพี่น้อง เครื่องแกงนี้ครับพี่น้อง ครับ เครื่องแกงเนี่ยตำ บ่ให้ละเอียดเลยครับ ไม้ลงครับ หน่อไม้นี่เราต้มแล้ว ไม้ลงไปแล้วเห็ดลงไปครับ เพราะหน่อไม้เราต้มแล้ว งั้นสุกพร้อมกันเลยครับ หน่อไม้มะอึครับ มะอึหรือฟักทองครับ ฟักทอง ฟักทองเล็กครับ ถึงน้อยๆ ปลาร้าใส่เลยครับ ปลาร้า ปลาร้าใส่หลายๆ นัวดีครับ ครับ เหลือแต่ก้างครับ เหลือแต่ก้าง ฟักทองก็สุกแล้วครับ เดี๋ยวปรุงเครื่องเลยครับพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสครับ แป้งนัวครับ ใส่หลาย ใส่หลายครับ ใส่บวบเลยครับ บวบ หมากบวบ บวบ ครับ ใส่ลูกโดดเลยครับ ลูกโดด ชิมเบิ่งครับพี่น้อง มาชิมเบิ่ง ชิมความแซ่บความนัว แซ่บๆ ครับ นัวๆ นัวปลาร้าดีจ้ะครับ บ่ต้องใส่น้ำปลาครับ พอดีครับ นัวแซ่บ ไว้แป๊บนึง ครับ เอามาใส่ไอ้ใบอีตู่ แล้วก็ผักชะอม ใบอีตู่แมงลักครับ ชะอม แล้วก็ผักขะแยงลงไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง สุกแล้ว ครับ รอกินกันครับพี่น้อง โอ้ ซดน้ำมันฮ้อน ลูกโดดกับ โอ้ แซ่บๆ ครับ มาครับ แซ่บๆ กันครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ปิดแก๊สครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาแซ่บๆ กันครับ กับข้าวเหนียวของเราครับพี่น้อง ครับ